ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เรามา ลุยกันกับอีกหนึ่งเรื่องครับที่รออยู่นะตอนนี้เป็นสายจากพี่ต้นนิวคาสเซิลนะฮะวันนี้พี่ต้นเนี่ยจะมากับเรื่องราวของชวนกลับนั่นเองเป็นประสบการณ์ของพี่คนหนึ่งที่พี่ต้นนั้นรู้จักแล้วก็เรื่องราวเกิดขึ้นที่ถนนในเขตจังหวัดอยุธยาครับผ่านมาได้สักประมาณ20ปีตอนนี้พี่ต้นอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับพี่ตั้ม
แล้วเรื่องนี้พี่ต้น
ครับผม
เห็นบอกว่าอยู่ที่ถนนในเขตจังหวัดอยุธยาซึ่งจังหวัดอยุธยาเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขามีเรื่องราวต่างๆประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างช้านานเลยนะ
ครับพี่ ใช่ครับ ครับ
โอ
พี่ตั้มนี่แหละครับถึงน่ากลัว
้ ใช่ตำนานอะไรต่างๆเนี่ยการสู้รบอะไรก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยา อยากจะทราบแล้วว่าเรื่องที่พี่คนนี้มาเล่าให้พี่ต้นฟังเมื่อสักประมาณ
อืมครับพี่
ประสบการณ์เรื่องนี้เกือบ20 ปีเป็นยังไงครับพี่ต้นนะ
ครับผมก่อนหนึ่งก็สวัสดีพี่ตั้มพี่รถแล้วก็แอดมินทุกๆท่านแล้วก็คุณผู้ฟังด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิด มาเมื่อประมาณ20กว่าปีแล้วครับเป็นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเล่าให้ฟัง
อืม
ก็คือ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย พี่ ผมให้ชื่อว่าพี่ชุมกับพี่โจ้ละกัน
ครับ
ก็คือพี่สองคนเนี้ยเขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งครับพี่ตั้ม
อืม
แล้วทีเนี้ย วันนั้นน่ะ ที่ มีเหตุทำให้ต้องเจอกับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก็คือวันนั้นเนี่ยเขามีงาน เป็นเหมือนงานเกษียณอายุราชการอย่างเงี้ยครับพี่
อา
แล้วเขาก็มีกินเลี้ยงมีอะไรกันที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วทีเนี้ย พี่สองคนเนี่ยเขาก็อยู่กินกันจนค่อนข้างดึกนะฮะ ก็ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน
อืม
5 ทุ่มเที่ยงคืนนี้ก็ถือว่าเมื่อสมัยก่อนก็ถือว่าค่อนข้างดึกนะพี่ตามเพราะว่า
โอ้ยดึกมากแล้วอืม
ใช่ มันก็จะมืดๆเงียบๆแล้วประกอบกับบรรยากาศบริเวณข้างทางริมถนนเนี่ยคือมันก็จะไม่เจริญเหมือนสมัยนี้เนาะ
อืม
อยุธยาเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วก็จะมีพวก ป่าพวกหญ้าพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยที่ขึ้นเยอะแยะเต็มข้างทางเลย อ่ะทีนี้พอพี่สองคนเนี่ยเขากินจนเริ่มรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เริ่มขอตัวกลับบ้านกันก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับกันมาสองคน ก็สมัยก่อนก็จะเป็นรถยี่ห้อหนึ่งที่ตามก็เป็นแบบ นั่นแหละฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ผู้ชายขอไม่เอ่ยดีกว่าแต่จริงๆไม่เกี่ยว
อืม
ก็ ระหว่างทางที่ขับกลับจากที่โรงพยาบาลมาเนี่ยก็พี่ชุมเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยปวดฉี่ว่ะ
อืม
เดี๋ยวยังไงแวะข้างทางหน่อย
เออ
อ่ะก็จอดรถแวะฉี่กันกับพี่โจ พอหลังจากที่ฉี่เสร็จอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยพี่ชุมก็เรียกว่าเฮ้ยไปขึ้นรถกันกลับบ้านกันอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็พอขับขับไปสักพักหนึ่งเนี่ย ก็สังเกตเห็นว่าไอ้รถคันที่ขับผ่านมาเนี่ยก็บีบแตรใส่ คันหนึ่งก็แล้วสองคันก็แล้วแกก็งงเอ้ยบีบแตรทำไมวะแล้วคือด้วยอารมณ์แบบประมาณกึ่มๆอ่ะพี่ตั้ม สภาพแบบวัยรุ่นสองคนขับมาเจอรถบีบแตรใส่ก็มีอารมณ์แบบหัวเสียอะไรอย่างเงี้ยก็ขับบ่นกันมาตลอดทางเลย
อืมหงุดหงิด
ทีนี้เนี่ยพอขับไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มีบีบแตรใส่คันเว้นคันแทบจะอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยพี่ตลอดระยะทางประมาณ 4-5 กิโลที่ขับมาเนี่ยจนมีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ารถเนี่ยไปติดไฟแดง พอติดไฟแดงปุ๊บก็จะมีรถ กระบะ ขับมาจากข้างๆแล้วเขาก็เปิดกระจกมาบอกว่า น้องๆดูเพื่อนดีๆหน่อยสินั่งจะร่วงแล้วน่ะที่บีบแตรเตือนเมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้ยินเปล่า
อา
พี่ผมสองคนเขาก็เอ้ยเพื่อนจะร่วงพี่ชุมเนี่ยเป็นคนขับก็หันไปบอกพี่โจบอกเฮ้ยโจมึงนั่งดีๆดิเดี๋ยวก็ร่วงหรอกมาบอกว่าอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ก็คือคิดขับก็คือคิดว่าเป็นพี่โจแหละว่าเอ้ยแบบเมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้คนรถที่ขับมาแต่ผ่านมาเนี่ยพี่ชุมก็อ๋อเข้าใจแล้วก็คือคิดว่าพี่โจเนี่ยคงแบบว่าเมาจนแบบว่าครองสติตัวเองไม่ไหวพี่ตั้มเห็นหลายคนแบบว่าเมาแล้วนั่งรถมันก็จะเอียงไปเอียงมาอย่างนั้นนะพี่
ง่อนแง่นง่อนแง่นอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ก็พี่ชุมก็เลยอ๋อไอ้ที่บีบแตรที่มันผ่านมาเป็นคงเป็นอย่างนี้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อาไอ้โจ้ไอ้โจ้
อ่ะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขับไปสักพักหนึ่ง ก็ขับต่อไปเรื่อยเนี่ยพอ จนถึงบ้าน พอถึงบ้านตอนนั้นก็น่าจะเป็นเวลาประมาณเกือบตีหนึ่งแล้วนะพี่ก็คือค่อนข้างจะใช้ระยะเวลานิดนึง ขับจากโรงพยาบาลมาบ้านเนี่ย ก็พอขึ้นมาบนบ้านเนี่ย แม่พี่ชุมเนี่ยเขาก็เหมือนจะต้องตื่นคืออธิบายก่อนว่าบ้านพี่ชุมเมื่อสมัยก่อนเนี่ยแม่เขาเนี่ยเขาก็จะขายเป็นพวกกับข้าวพวกข้าวแกงอะไรตอนเช้าอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
อืมอืม
ก็คือเข็นรถไปขายริมถนนตามอะไรอย่างเงี้ยฮะ แม่แกก็จะตื่นช่วงดึกๆอย่างเงี้ยตื่นมาทำกับข้าวทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บพี่ชุมกับพี่โจเนี่ยก็ เข้าห้องนอนกันคือน้ำเนื้อไม่ได้อาบแบบตอนนั้นเนี่ยก็คือแบบเต็มที่จะมาแล้วอ่ะ พอนอนไปได้สักพักนึงเนี่ย พี่ชุมเนี่ยเขาก็จะนอนหันหลังก็คือ ลักษณะเป็นเตียงปกตินะพี่ตั้มพี่ชุมเนี่ยนอนหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็นอนหันหลังให้พี่โจพี่โจก็นอนอยู่ นอนไปสักพักนึงเนี่ยพี่ชุมก็รู้สึกว่าพี่โจเนี่ย เหมือนกระเถิบเข้ามาใกล้ๆนอนแบบ
อืม
เบียดๆอะพี่
อืมอืม
สักพักหนึ่งเขาก็เหมือนแบบเอาขาเอาแขนเอาอะไรมาก่ายอะไรประมาณเนี้ย ก็พอสักพักนึงเนี่ยพี่ชุมก็เริ่มแบบว่าเอ้ยเริ่มรำคาญแล้วเอ้ยจะก่ายอะไรนักหนาวะร้อนก็ร้อนอะไรประมาณเนี้ย ก็จังหวะที่จะหันออกมาเปิดบอกว่าเฮ้ยโจ้นอนกระเถิบไปหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยพอหันมาปุ๊บ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยพี่ตั้ม ปรากฏว่าเป็นพี่โจ้เนี่ยเพิ่งเปิดประตูเดินเข้ามา
เฮ้ย
ใช่พี่
หือ
สิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นพี่โจ้เนี่ยเปิดประตูเดินเข้ามาพี่โจ้ก็บอกว่า ปวดท้องว่ะท้องไม่ค่อยดีเดินไปเข้าห้องน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ชุมก็อ้าว
เออ
แล้วเมื่อกี้ใครนอนกายกูวะอันนี้แกก็ นึกไว้ในใจนะฮะแกก็นึกว่าเอ้ย นอนต่อดีกว่าคงไม่มีอะไรหรอกแกก็พยายามทำใจดีสู้เสือนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอนอนไปสักพักหนึ่งนะฮะพอว่าจะเคิมเนี่ย อ่ะก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ปรากฏว่าพอได้ยินเสียงเคาะประตูปุ๊บ พี่ชุมก็ตื่นลืมตามาก็ปรากฏว่าแม่มาเคาะห้อง บอกว่าชุม นอนหลับกันนั่นแหละแล้วเนี่ยน้ำท่าก็ไม่อาบข้าวปลาก็ไม่กิน เนี่ยแล้วทำไมไม่เรียกเพื่อนขึ้นมานั่ง กันบนบ้านด้วยแหละนะเห็นนั่งอยู่ตรงรถเนี่ย
หือ
พี่ชุมก็เลยลุกไปดูเพราะว่าไอ้จังหวะที่ลุกไปดูเนี่ย หันมาข้างๆเนี่ยไม่เห็นพี่โจ้อีกแล้วพี่ตั้ม
อ้าว
ก็คิดว่าเอ้ย
โจหาย
ใช่ก็คิดว่าเอ้ยพี่โจ้เนี่ย จะไปนั่งทำไมที่รถมอเตอร์ไซค์วะไป อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเอ้ยพี่โจ้เนี่ยคงลงไปข้างล่างแน่ๆเลยก็เลยคิดเอ้ยมันเมาหรือเปล่าวะ เมามากแน่ๆไอ้นี่คงแบบว่าอาจจะไป อาเจียนไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะเดินลงไปดูด้วยความโมโห ก็พอเปิดประตู ลงไป ตรงเปิดประตูหน้าบ้านลงไปดูตรง บริเวณรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ
ที่จอดรถอ่ะ
ก็ปรากฏว่าใช่พี่ตั้มปรากฏว่าไม่มีใคร เอ้า พี่ชุมก็แปลกใจเอ้าเมื่อกี้เนี่ยแม่บอกว่าไอ้โจมันลงมาข้างล่างนี่หว่าก็ไม่มี อ่ะก็ไม่ได้อะไร ก็ เดินเข้าห้องไปพอเดินเข้าห้องไปพอปรากฏว่าพอเปิดห้องมาเนี่ยปรากฏว่าเจอพี่โจ้นอนอยู่บนเตียงอีกพี่ตั้ม
เอา เอ้ยเออ
แกก็เริ่มงงแล้วเอ๊ะไอ้โจ้ขึ้นมาตอนไหนวะ ก็เริ่มเอะใจเอ๊ะทำไมแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดแล้วเพราะว่าพี่โจ้บอกว่าท้องไม่ค่อยดีอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำมาหรือเปล่า
อืม
แต่เมื่อกี้แล้วทำไมแม่ถึงมาเรียกว่าเอ้ยมีเพื่อนอยู่ข้างล่างทำไมไม่เรียกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็ แกก็ไม่ได้คิดอะไรคือด้วยความเมาด้วยความอะไรแต่ว่าก็เริ่มจะตังหงิดตังหงิดแล้ว ก็ระหว่างที่นอน อยู่นั้นเนี่ยนะพี่ตาม ตอนนั้นแกบอกว่าตอนที่นอนเหมือนจะหลับ แกก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนแม่เนี่ย คุยกับใครก็ไม่รู้อยู่ข้างนอก แกก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็คงจะแบบว่า คุยอะไรของพูดแกก็คงจะบ่นจะอะไรของแกไปเรื่อยแหละ คือบ้านของพี่ชุมเนี่ยแกจะอยู่กับแม่แค่สองคนพี่ตามคือพ่อแกเนี่ยคือเหมือนแบบว่าเลิกกับแม่แล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ชุมก็จะ ทำงานแล้วก็พอเวลาตอนเช้าตอนอะไรเงี้ยแกก็จะตื่นมาช่วยแม่ก็คือจะอยู่กันสองคนนะฮะ
อืม
จนทีนี้เนี่ยพอนอนไปสักพักเนี่ยพอแม่คุยสักพักหนึ่งเนี่ย ก็นอนพอจะเคลิ้มๆหลับอีกปุ๊บอ่ะทีนี้ปวดท้องอีกแล้ว ก็เวลาประมาณตีสองตีสามเนี่ยปวดท้องอยากจะไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ก็ลุกเปิดประตูห้องมาพอเปิดประตูห้องมาเนี่ย บริเวณข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นในครัวเป็นโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้มเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่มาก
อืม
ก็คือจะเป็นบ้านเล็กๆ ก็ แล้วทีนี้เนี่ยพอตอนลุกออกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็เห็นแม่เนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่
อ่า
เพราะสายตาแกก็เหลือบไปเห็นว่า ฝั่งตรงข้ามแม่เนี่ยบนโต๊ะกินข้าวเนี่ย มันก็มีจานที่มีข้าวอยู่
อืม
วางอยู่จานหนึ่งตรงข้ามกับแม่เนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยพี่ชุมก็เลยบอกว่า แม่กินข้าวสองจานหรือว่ายังไงหรือว่าตักไว้รอเราวะอะไรประมาณเนี้ยแกก็คิดของแกไปคือปกติแม่แกเนี่ยจะเป็นคนที่ จะไม่ค่อยกินข้าวเยอะ ซึ่งไอการตักไว้แล้ววางไว้อย่างเงี้ยมันก็น่าจะแปลกๆแหละ
อืม
ทีนี้เนี่ยพี่ชุมบอกว่าแกก็งงอยู่เหมือนกันเริ่มงงอีกแหละแต่ก็เลยไปเข้าห้องน้ำก็ ทำธุระปกติ คราวนี้เนี่ยพอเข้าห้องน้ำไปทำธุระอะไรเสร็จแล้วเนี่ยพี่ตาม พอออกจากห้องน้ำมาเสร็จปุ๊บปิดประตูปิดไฟ
อ่า อ่า
แล้วก็ จังหวะที่จะเดินผ่านโต๊ะกินข้าวเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตอนที่มองมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่ตั้มไม่เห็นแม่แล้ว
อ่า
คราวเนี้ยสิ่งที่เห็นข้างหน้าเนี่ยคือ พี่ตั้มฟังดีๆนะ สิ่งที่เห็นข้างหน้านี่คือเป็นร่างร่างหนึ่งเนี่ย นั่งอยู่บนโต๊ะพี่
อืม
แล้วไอ้ร่างร่างเนี้ย เขาก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่บนโต๊ะ
อ๋อ
ลักษณะการกินข้าวของเขานะพี่ตั้มคือร่างเนี้ยไม่มีหัวเอามือเนี่ยจับหัวเนี่ยแล้วก็
ว้า
เอาหน้าเนี่ยจุ่มไปในจานและเพื่อที่ให้ไอ้หัวเนี่ยกินข้าวในจานนะพี่
โอ้
อุ้ยพูดเรื่องขนลุกเอามือจับหัวตัวเองให้กินข้าวในจานแบบมุมมามอ่ะพี่ พอพี่ชุมเห็นอย่างนั้นปุ๊บพี่ชุมก็ยืนอึ้งคือยืนช็อกตอนนั้นเนี่ยเขาสั่งเมาขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ พอเหมือนแกแบบ ตัวทรุดลงไปอ่ะพี่ตั้ม ไอ้ร่างนั้นน่ะก็หยุดกินข้าวแล้วก็หันมาทางแก แกบอกว่าเป็นร่างของคนที่หัวขาด แล้วก็ในมือเนี่ยถือหัวตัวเองอยู่ แล้วก็ไอ้ตรงหน้าเนี่ยพี่ตั้มมีแต่คราบเลือดคราบอะไรอ่ะคือคราบเลือดคราบเสื้อขาดอะไรเต็มตัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ จังหวะที่มันเห็นพี่ชุมนั่งลงไปกับ หน้าห้องน้ำแล้วเนี่ยมันก็ค่อยๆหยิบหัวตัวเองอ่ะหันมาแล้วก็หันมามองยื่นไปตรงหน้าพี่ชุมอ่ะพี่ตั้ม้
โอ ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะเออ
แล้วพอยื่นไปเสร็จเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ย พี่ตามคือ พี่ชุมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนที่สติจะดับวูบไปเนี่ยหน้าเขาเนี่ยเป็นแบบว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเหมือนแบบมันแบนน่ะพี่คือเหมือนกะโหลกมันแบนไปฝั่งนึงอ่ะ
เออ
เหมือนกะโหลกยุบกะโหลกมันแบนไปฝั่งนึงอ่ะจากนั้นเนี่ยพี่ชุมบอกว่า พอเห็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บก็ ตะโกนร้องนั่นเลยพร้อมกับสติเนี่ยดับวูบไปเลย
อืม
พอตีดับวูบไปเลยแกบอกว่าแกมารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยก็คือตอนที่แม่กับพี่โจ้เนี่ยมาเรียกตอนนั้นแกไม่รู้หรอกว่าผ่านไปนาน ขนาดไหนแล้วแต่แกรู้ว่าตอนนั้นเนี่ย เยี่ยวแตกเลยพี่ตั้ม
โอ้
ขออนุญาต จากที่ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วอ่ะเจออย่างนั้นไปเยี่ยวแตกหน้าห้องน้ำอีกรอบนึงเลย
โอ้ เออ
ก็ตอนเนี้ย รู้ตัวแล้วก็คือแม่กับพี่โจ้เนี่ย มาปลุก ก็คือพอมาปลุกปุ๊บเนี่ยสิ่งที่แกมองไป ตอนแรกที่แกได้เนี่ยก็คือแกก็มองไปที่โต๊ะกินข้าว
อืม
มองไอ้จานนั้นที่ผมเล่าให้ฟังว่าที่แม่แกตักไว้อยู่จานหนึ่งอะวางไว้ตรงข้ามอะ
ที่มันมีข้าวอยู่อ่ะเออ
ปรากฏว่าข้าวทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมพี่ตั้ม
เออ
อยู่เหมือนเดิมเลย แล้วก็ ทีนี้แกก็เลย เขาบอกโอ้โหกูทำอะไรไม่ถูกเลยก็เลยถามแม่ว่าอ้าว แม่ แล้วตอนที่ หนูออกมาเนี่ยมาเข้าห้องน้ำเนี่ยเห็นแม่ นั่งกินข้าวอยู่แม่ไปไหนแม่บอกอ๋อแม่เดินออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่อยู่ในห้องอ่ะแม่คุยกับใคร
อืม
แม่บอกว่าแม่ก็คุยกับเพื่อนเราไงเห็นว่านั่งอยู่ข้างล่างแม่ก็เลยไปเรียกขึ้นบ้านบอกอ้าวมาสิขึ้นมากินข้าวด้วยกันพูดอย่างเงี้ย ก็คือแม่เปิดประตูไปเรียกไอ้ผู้ชายคนนี้ขึ้นมาพี่นิตั้ม
อืม
เราก็ ไปเรียกให้ขึ้นมากินข้าว
อ๋อแม่นี่เอง
แล้วทีเนี้ย ใช่ ทีเนี้ยพี่ชุมก็บอกแม่ว่าแม่เมื่อคืนอ่ะหนูมากันสองคนหนูมากับไอ้โจ้ไม่ได้มีใครมาเลย
เออ
แม่บอกอ้าว แม่ก็ถึงว่าได้เห็นเอ้ยเห็นทำไมถึงปล่อยให้เพื่อนไปนั่งอยู่ข้างล่างเห็นแบบ
อืม
เห็นเพื่อนนั่งอยู่ข้างล่างคนนึงแต่งตัวมอมแมมเชียก็เลยคิดว่าเออมาด้วยกันแล้วแบบว่า แล้วแบบว่าลืมเพื่อนแล้วแบบว่ามีธุระอะไรอยู่หรือเปล่าคุยโทรศัพท์คุยอะไรเงี้ยเลยไม่ได้ไอ้นี่แม่เลยเห็นเลยหวังดีไปเรียกขึ้นมากินข้าว
เออ
เขาก็มานั่งอยู่กับแม่สักพักนึงจน ชุมออกเปิดประตูออกมาไปเข้าห้องน้ำไปแหละแม่ก็เดินไปในครัวก็เดินไปหยิบน้ำ เท่านั้นแหละครับพี่ชุมก็ไม่เป็นอันนอนเลยคราวนี้
เออ
แกก็เลย เล่าให้แม่ฟังว่าเห็นอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยแม่เป็นอันขายข้าวแล้วพี่ตั้ม
โอ้
ก็คือตอนเช้าเนี่ย แกก็เลยชวนพี่ชุมกับพี่โจ้เนี่ย ไป
ทำบุญ
ทำบุญก่อนไปทำบุญใส่บาตรก่อนแต่พี่ชุมบอกว่าไอตอนเช้าตอนที่จะไปทำบุญใส่บาตรเนี่ยพอตอนที่ลงไปจะขับรถไปเนี่ย
เออ
ปรากฏว่าพี่ตั้ม มันเหมือนมีคราบ มันเหมือนมีเป็นคราบเลือดคราบอะไรแห้งๆติดอยู่บริเวณแถวไอ้แถวบางโคลนแถวอะไร ที่ล้อรถอะพี่
เหรอ ทำไมอะ
ใช่ เป็นเหมือนเป็นคราบเลือดคราบเศษอะไรแบบแห้งๆอ่ะเศษอะไรสักอย่างเนี่ยเศษเนื้อเศษอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะเขาก็บอกมาไม่ชัดเจนติดอยู่ที่ล้อรถอะพี่
เออ อืม มาไงอะเออ
พอ ใช่พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเขาไปทำบุญทำอะไรเสร็จเนี่ยก็ไปหาพระหาอะไร พอหาพระหาอะไรเสร็จเนี่ย พี่ชุมก็สงสัยแล้วเอ้ยมายังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแกก็มานึกมาลำดับเรื่องดีๆแกก็เลยคิดว่าอ๋อน่าจะเป็นตอนหลังจากที่ขี่เสร็จกับพี่โจ้เนี่ย ที่แกบอกว่าเฮ้ยไปขึ้นรถเนี่ย แกไม่ได้เอ่ยชื่อพี่โจ้ว่าเฮ้ยโจ้ไปขึ้นรถแกบอกเฮ้ยขึ้นรถ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าแล้วพอหลังจากวันนั้นนะพี่ตามแกก็ไปถาม
ใช่ เออ
คือตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแม่ค้าที่เขาขายของขายอะไรอยู่แถวบริเวณนั้นด้วยนะพี่ สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีรถเข็นขายพวกขนมครกพวกขนมกล้วยขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนเช้าๆอ่ะ แกก็ไปถาม ว่าเอ้ยเนี่ยแถวเนี้ย มีอุบัติเหตุอะไรไหมเมื่อผ่านมาเนี่ย
อา
ก็ พวกแม่ค้าอะไรก็นึกตั้งนานนึกไปนึกมาแกก็บอกอ๋อ เมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ย
อา
มี มอไซค์อ่ะ โดน รถปิกอัพอ่ะ เหยียบทับ
เหยียบโอ้
เหยียบคือแบบเหยียบร่างเหยียบหัวแล้วแบบ จนคอขาดอ่ะพี่ตาย
โอ้ ครับ
นั่นแหละครับที่แถวบริเวณนั้น ฮะที่ชุมก็เลยมันถึงบางอ้อว่าอ๋อเรื่องราวทั้งหมดไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยตามไปที่บ้านแกด้วยแน่เลย
อา
ครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นแกก็เลยทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรให้ดวงวิญญาณดวงนี้ไปก็
อืม
แกก็ไม่เจออะไรมาอีกเลยจนกระทั่งมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ครับพี่เรื่องราวก็มีประมาณนี้พี่ตั้ม
เออแล้วไอ้พวกรอยเลือดที่ว่าไปเกอะไปกรังไปเปอะอยู่ตรงบังโคลนรถล้อรถนี่มายังไงอะ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือผม ไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาจอดหรือว่าตอนที่อะไรเนี่ยอาจจะไปเหยียบ
เออ
พวกรอยเลือดรอยอะไรที่อยู่แถวบริเวณนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะพี่ตั้มผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม แสดงว่าถ้าเกิดเป็นอุบัติเหตุสดๆเนี่ย
นั่นแหละครับ
พอมีเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรก็ตามแต่มาจัดการมาเคลียร์แล้ว
ครับ
บางครั้งอาจจะหลงเหลืออยู่ไหมหรืออาจจะด้วยความชื้นของบรรยากาศแล้วก็เลยไปเหยียบแล้วด้วยความที่ทั้งคู่น่ะเมาแล้วก็ไปฉี่เนี่ย
ครับ อ่าใช่พี่ตั้ม ครับ อ่า ครับ
อาจจะไปจอดแวะข้างทางตรงจุดที่แบบเฮ้ยมันยังเป็นคราบลุ่งคราบเลือดอะไรเขาหรือเปล่าจังหวะอาจจะแบบโบ๊ะบ๊ะกันตรงนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วอย่างที่พี่ต้นน่ะเล่าให้ฟังบอกว่า
ครับผมอาจจะไปเหยียบไปอะไร
ก็คนทั้งคู่อ่ะพอฉี่เสร็จปุ๊บเอาเอ้ยไปขึ้นรถเนี่ย
ครับ อ่าใช่
เป็นประโยคประจำที่หลายคนชอบพูดติดปากโดยที่อาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมัน
ไม่ได้คิดอะไร
ถ้า กลางค่ำกลางคืนเนี่ยที่เปลี่ยวๆต้องเรียกชื่อด้วยเฮ้ย นี่
ครับ
นั่นคือ1.1จุดเริ่มต้นจุดที่2ก็คือ
ครับ
จุดที่คุณแม่เนี่ยนะฮะเห็นว่ามีใครอยู่ข้างหน้าก็เลยเอามันมาลูกมากินข้าวก่อนก็เชิญเขาเข้าบ้าน
ครับ ใช่
ตามความเชื่อของคนเราเนี่ยคนไทยอ่ะเขาว่ากันว่าผีจะเข้าบ้านไม่ได้ต่อเมื่อถ้าเจ้าของบ้านไม่อนุญาต
ครับ คือ อ่าใช่พี่ตั้ม
แต่ถ้าเจ้าของบ้านอนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก็เหมือนจะต้องเปิดทางอ้าวเขาเชิญแล้วก็เข้ามาสิ โอ้
ครับ
ยน่ากลัวเอาพูดง่ายๆว่า
นั่นแหละฮะ
ไม่ต้องรอถึงจังหวะสองตอนที่พี่ชุมเข้ามา แล้วกลับมาเห็นเหมือนมีคนแบบ
ครับ
นั่งกินข้าวอยู่แล้วไม่มีหัวแล้วใช้มือตัวเอง
ครับ
จับหัวตัวเองแล้ว
จับหัว
จุ่มลงไปในจานข้าวกำลังกินอย่างมูมามอ่ะ เอาขออนุญาตนะแค่ดอกแรกดอกนั้นผมก็
ครับ
คือสลบแล้วอะถ้าเป็นผมผมตายตรงนั้นได้เลยนะ
โอ้โห
แล้วพี่ชุมนี่ต้องยอมรับเลยว่าใจแกนี่แบบโอ้ดั่งหินผา รอจังหวะที่สองจนกระทั่งไอ้ผีตัวเนี้ยหยิบหัวมาแล้วก็ชูใส่หน้าต่อหน้าต่อตาโอ้ย
ครับ ยื่นไป
ใครมันจะไปทนได้วะคือต้องขออภัยนะขออนุญาตนะเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบถ้าเกิดจินตนาการผมจิตเข้าไปอยู่ในเรื่องแล้วผมไปเจออย่างเงี้ยโอ้โหผมเต็มที่เลย
นั่นแหละพี่
กลัวมากผมเลยมีอาการออก
โอ้โห ครับผมฟังเขาเล่าผมจะขนลุกเลยพี่ตั้มผมบอกฮะพี่พูดใหม่ดิหยิบหัวแล้วก็ยื่นไปนะบอกเออใช่นั่นแหละเจออย่างนั้นเลยแล้วภาพก็ตัดเลย
โอ้ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งเป็นช็อตที่แอบหลอนนะจังหวะที่พี่ชุมเนี่ยเข้ามาเสร็จแล้วแล้วเขาขึ้นมานอนบนเตียงเขาแล้วเขานอนหันหน้าเข้าหากำแพงหันหลังให้บนเตียงแล้วก็มีใครก็ไม่รู้มากอดก็นึกว่าพี่โจ้เพื่อนเขาเอาเท้ามาเกี่ยไป
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่าขามากาย
อ้าวไม่โจ้ไม่อยู่สักพักประตูบิดวึบไอ้โจ้เดินเข้ามาโอ้โห โอ้ยเรื่องนี้นี่มัน
นั่นแหละครับพี่
โหดนะเอาจริง โคตรน่ากลัวสนุกดีโอ้ผมชอบแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่พี่เขาเจอมาจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้เป็น
ครับ อ่าครับ
เรื่องที่ พี่ต้นเนี่ยไปได้มาจากพี่ที่เขารู้จักกันแล้วเขาเล่าให้ฟังที่จังหวัดอยุธยา
ครับ
รวมๆ 20 ปีโอ้สุดยอดเรื่องนี้
ครับพี่ ครับ
ตบท้ายค่ำคืนนี้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆขอบพระคุณมากสวัสดีคร
ครับ ครับสัวัสดีครับ
บ ครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ